อ่าชนิดของเซตนะคะนักเรียน ชนิดของเซตอันที่หนึ่งคือเซตจำกัด หรือที่เราเรียกว่า finite set ไฮโซ เซตจำกัดเนี่ย คือยังไง คือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์ หมายความว่าเขาสามารถบอกจำนวนสมาชิกได้แน่นอน อย่างเช่น อย่างเช่นเซตของ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปจนถึงนะคะ ยี่สิบ เราทราบจำนวนใช่ไหมจำนวนสมาชิกเป็นเท่าไหร่ เป็น ยี่สิบ เนี่ย เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เรารู้จำนวนสมาชิกได้ หรือว่าจะเป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ย เป็นชื่อจังหวัดในประเทศไทย เป็นชื่อจังหวัดในบทประเทศไทย <laughs> นะคะ เราสามารถบอกได้ใช่ไหมจำนวนสมาชิกของเซตเนี้ย มันก็ย่อมเป็นจำนวนเต็มบวกสักตัวหนึ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ หรือเซตว่างเลย เซตว่างเนี่ย ไม่มีสมาชิกอยู่เลย คือจำนวนสมาชิกเป็นศูนย์ ก็เข้าข่ายเป็นเซตจำกัด ถูกไหม เข้าข่ายเป็นเซตจำกัด ทีนี้อีกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าเซตอนันต์ เซตอนันต์นะคะ infinite set ทำไมต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจตัวเองเลย อยากจะโชว์นะคะ เซตอนันต์คือ พูดง่ายๆคือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัด อ่า พูดง่ายๆแต่ฟังยากเหรอคะ คือเราไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้แน่นอน ว่างั้นเถอะ อย่างเช่น เซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ไปสุดที่ไหนอ่ะ มันไปเรื่อยๆเลยค่ะนักเรียน หรือว่าเซตของ อ่ะ คือมัน เราบอกจำนวนสมาชิกได้ไหม เออ จำนวนสมาชิกแบบเป็นอนันต์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดนะคะ เรียกว่าเป็นเซตอนันต์นะ หรือว่าเนี่ย x เซตของ x โดยที่ x อ่า เป็นจำนวนเต็มนะคะ เป็นจนเต็ม จำนวนเต็มมีเยอะมาก ไม่สิ้นสุด โอเคไหม อ่า นี่คือเซตจำกัดและเซตอนันต์ มาดู problem กัน problem ที่สี่นะคะ ถามว่าเซตใดเป็นเซตจำกัด แล้วก็เซตใดเป็นเซตอนันต์ ข้อที่หนึ่ง เซตของ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปจนถึง อ่า หนึ่งแสนเนาะ เออ จำกัดหรือว่าอนันต์คะ จำกัดหรือว่าอนันต์ จำกัดนะ แน่นอนว่าจำนวนสมาชิกเขาเป็นจำนวนเต็มบวก จำกัดแน่นอน ข้อที่สองค่ะ เซตของ x โดยที่ x บวกสามไม่เท่ากับ x โอ้โห เราไม่สามารถบอกได้เลยถูกไหม จำนวนสมาชิกเขาเป็นอนันต์นะคะ อนันต์ เซตอนันต์นะ อ่ะ พี่ละคำว่าเซตนะ เซตจำกัด เซตอนันต์ ข้อที่สาม เซตของ x โดยที่ x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n เมื่อ n เป็นจำนวนนับนะคะ อันนี้คือจำนวนนับ จำกัดหรืออนันต์ คือ x เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วน n แล้วก็เป็นหนึ่งส่วนจำนวนนับไปเรื่อยๆค่ะหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ มัน ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเซตอนันต์โอเคไหม เป็นเซตอนันต์เนาะ เราไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ข้อที่สี่ เป็นเซตของ x โดยที่ x เท่ากับหนึ่งส่วน n เมื่อ n เป็นจำนวนนับและ n น้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทีนี้เป็นจำกัดหรืออนันต์ n น้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เออ มันจำกัดแล้วทีนี้ ทีนี้เราสามารถ รู้จำนวนสมาชิกละ จำนวนสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกละนะคะ เป็นเซตจำกัดเรียบร้อย ข้อห้า x เป็นจำนวนเต็ม เซตของ x ที่เป็นจำนวนเต็ม โดยที่สามหาร x ลงตัว โอ้โห จำนวนเต็มนักเรียนเยอะไหม เต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์เนี้ยค่ะ มันไปเรื่อยๆ เราไม่ไม่ทราบว่ามันเท่าไหร่กันแน่ เป็นเซตอนันต์เนาะ ข้อที่หก เซตของ x ที่เป็นจำนวนเต็มโดยที่ x น้อยกว่า สองร้อย และสามหาร x ลงตัว แต่อันนี้เป็นจำนวนเต็มนะ เมื่อกี้ อันข้อสี่เนี่ยมันเป็นจำนวนนับ แต่ข้อหกจำนวนเต็มนักเรียน การที่น้อยกว่าสองร้อยอ่ะ แต่มันยังมีเต็มลบอีก จำนวนเต็มลบเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆ เออ ลงไปเรื่อยๆ เราสามารถที่จะทราบจำนวนสมาชิกได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเซต อนันต์ โอเคนะ เซตที่เท่ากันนะคะ เซตที่เท่ากันเขาบอกว่านิยามเนี่ยก็คือเซต A เท่ากับเซต B หมายถึงสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A อ่ะยกตัวอย่างฟังนิยามแล้วอาจจะงงยกตัวอย่างง่ายๆ เซต A พี่เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี่คือเซต A ของพี่ เซต B ของพี่เป็น หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เซต A กับเซต B เท่ากันไหมคะ ถือว่าเซตสองเซตนี้มีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวนะ แม้ว่าลำดับของเขาเนี่ยจะต่างกันก็ตาม การสลับลำดับไม่มีผลนะคะนักเรียนจะเขียนลำดับยังไงก่อน ก่อนหลังเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ เรากล่าวว่าเซตสองเซตเนี้ยเท่ากัน อ่า สมาชิกทุกตัวของเซต A เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B ก็เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ นี่คือเซต A เท่ากับเซต B พูดง่ายๆก็คือว่า พูดง่ายๆก็คือว่าเซตทั้งสองเนี่ยมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัว เซตทั้งสองมีสมาชิก เหมือนสมาสมาชิก เหมือนกัน ทุกตัว นะคะ การสลับลำดับอย่างเงี้ยไม่มีผล มันคือมีค่าเท่ากัน นะคะ มีค่าเท่ากันนะคะ ในเซตเราสามารถเขียนสลับลำดับได้ แล้วก็การเขียนซ้ำ ในเซตอย่างที่พี่บอกไป การเขียนซ้ำเนี่ยไม่มีความหมายนะ ก็เขียนแค่หนึ่งครั้งเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยที่บอกไปนะคะ โอเค ทีนี้มาดู problem ที่สามกัน เซตในข้อใดบ้างเท่ากันและเซตในข้อใดบ้างไม่เท่ากัน problem ที่สาม ข้อที่หนึ่งบอกว่า A เนี่ยเป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็ B เนี่ยเป็นเซตของ x ที่เป็นจำนวนเต็มโดยที่ x น้อยกว่า สิบ ค่ะ อ่ะไหนลองเขียนแจกแจงสมาชิกของ B ออกมาสิ เราจะได้รู้ว่ามันเท่ากันไหม B เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่น้อยกว่า สิบ มีใครบ้างคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง เห็นไหมมันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ อย่าลืมว่ามันมีตัวที่ติดลบด้วยนะ อ่ะเขียนได้ว่าแบบนี้ ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง เก้า นี่คือเซต B ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่เท่ากับเซต A แน่นอนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่เท่ากันนะคะ ข้อที่สองค่ะ A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่ที่น้อยกว่า สิบ ก็มีใครบ้าง แปด หก สี่ สอง อาจจำนวนคู่ใช่ไหม ไล่จากลบมาก่อนนะ ลบสองนะคะ แล้วก็มาศูนย์แล้วก็เอาสองก่อน สอง สี่ หก แล้วก็แปดใช่ไหมคะ แต่ว่าในข้อ B เนี่ย ไอ้ ไอ้เซต B เนี่ยมันเป็น สอง สี่ หก แปด นะ เขาไม่ได้มี จำนวน อ่า จำนวนลบด้วย มันก็เลยไม่เท่ากัน โอเคไหม ข้อที่สองก็ A ไม่เท่ากับ B นะคะ ข้อที่สามเนี่ย เซต A คือ x นะคะ เป็นเซตของ x โดยที่ x เท่ากับ หนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน n เมื่อ n เป็นจำนวนนับและ n น้อยกว่า ห้าสิบ อ่ะนักเรียนลองกระจาย แจกแจงเจ้าเซต เซต A มา A ของเราเป็นใครบ้าง อ่ะศูนย์ก่อนเลยนะ แทน n ด้วยหนึ่งปุ๊บ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์แทน n ด้วยสองปุ๊บ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง เหลือหนึ่งส่วนสองนะคะ แทน n ด้วยสาม หนึ่งลบหนึ่งส่วนสาม ได้สองส่วนสามนะคะ ได้ไปอย่างนี้เรื่อยๆ สามส่วนสี่ สี่ส่วนห้านะ นักเรียนลองแทนดู นะคะ พบว่า เซต A กับเซต B เป็นไงกัน เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะแทนไปยังไงเรื่อยๆ ก็เป็นเซตที่เท่ากัน โอเคไหม ข้อที่สามเท่ากัน ข้อที่สี่ค่ะ เซต A อ่ะแจกแจงมาเซต B ค่ะ เราลองมาแจกแจงเซต B หน่อยเร็ว เซต B ของเราเป็นใครบ้าง จำนวนเต็ม เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่น้อยกว่าสี่ค่ะ B ก็มีน้อยกว่าสี่เนี่ย มันมีทั้งเต็มลบด้วยถูกไหม มีตั้งแต่เต็มลบเต็มศูนย์นะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ถึงแค่สามนะคะ เท่าไหมเท่าไหมเท่ากันเนาะ โอเค ฉะนั้น A เราเท่ากับ B ข้อที่ห้า เซตของ x โดยที่ root x เท่ากับสองค่ะ A เป็นเซตของ x โดยที่ root x เท่ากับสอง แปลว่า A คือเซตของใคร สี่ ถูกไหมอ่า แล้วก็ B ล่ะคะ B เนี่ยเป็นเซตของ x โดยที่ x กำลังสองเท่ากับสี่ x กำลังสองเท่ากับสี่ ใครยกกำลังสองได้สี่ ก็มีสองกับลบสองถูกไหม เท่ากันปะ ไม่เท่ากันนะคะ ต่อมาข้อสอง กำหนดให้ S เป็นเซตของ x นะคะ โดยที่ค่าสมบูรณ์ของ x ยกกำลังสามเท่ากับหนึ่ง เซตในข้อใดต่อไปนี้เท่ากับเซต S โอเค มาดูข้อแรก ข้อแรกบอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x กำลังสามเท่ากับหนึ่ง x กำลังสามเท่ากับหนึ่งก็คือ แสดงว่า x เป็น เป็นหนึ่งใช่ไหม แสดงว่ามันคือเซตของหนึ่ง ข้อที่สอง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ หาของโจทย์ก่อน <laughs> อ่ะ มาดูของโจทย์ คือของโจทย์เนี่ย f x กำลังสามเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ x เป็นเท่าไหร่ มันคือเซตเท่าไหร่ หนึ่งกับลบหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่า f ลบหนึ่งได้หนึ่งไง ก็ยกกำลังสามก็ยังคงเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ อย่างอันเนี้ยเป็นเซตของหนึ่งกับลบหนึ่ง แล้วถ้าอย่างข้อที่ อ่ะ มาดูช้อยต่อนะ ช้อยสอง เซตของ x โดยที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งค่ะ ก็คือ อ่า หนึ่งกับอะไร ลบหนึ่งด้วยถูกไหม ยกกำลังสองแล้วเท่ากับหนึ่ง นี่เลย จริงๆแล้วตอบข้อสองได้เลยนะ ส่วนข้อสามเนี่ย x กำลังสามเท่ากับลบหนึ่งก็คือ x เป็น เป็นลบหนึ่งถูกไหม แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ย x กำลังสี่เท่ากับ x x กำลังสี่เท่ากับ x ก็คือ x เป็น อ่า เป็นเซตของหนึ่งนะคะ โอเค ดังนั้นเราตอบข้อสองค่ะ อ่า มาถึงหัวข้อของ สับเซต ค่ะ สับเซต นะคะ นิยามเขาบอกว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เนี่ย เป็นสมาชิกของเซต B อย่างเช่น ถ้าหนูมีเซต A เป็นเซตของหนึ่ง สอง นะคะ แล้วเซตของ B เนี่ยเป็นเซตของอะไร หนึ่ง สอง สี่ หก แปด อย่างนี้ ก็คือเวลาเราดูนะ ดูการเป็นสับเซต คือเราดูข้างในมัน ข้างในของฝั่งซ้าย ดูข้างในของเซตฝั่งซ้าย ว่าอยู่ในเซตฝั่งขวาหรือเปล่า อยู่ข้างในเลยนะคะ เซตฝั่งขวาหรือเปล่า ถ้าข้างในของเซตฝั่งซ้ายอยู่ข้างในเซตฝั่งขวา อยู่ข้างในเลยนะ แสดงว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นสับเซตของเซตฝั่งขวา แสดงว่าฝั่งซ้ายก็คือ A เป็นสับเซตของ B โอเคไหม หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง อย่างพี่มี A เป็นหนึ่ง เก้า อ่า แต่ว่าพี่มี B เป็นตัวเดิม หนึ่ง สอง สี่ หก แปด นะ วิธีการดูเหมือนเดิม เราดูว่าข้างในของเซต A ข้างในของเซต A เนี่ย อยู่ในเซต B หรือเปล่า ถ้าอยู่เนี่ยต้องอยู่ทั้งสองตัวนะคะ เก้าไม่อยู่ หนึ่งอยู่ แต่ว่าเก้าไม่อยู่ นะ การที่เก้าไม่อยู่ ถือว่าไม่อยู่ ถือว่า A เนี่ยไม่เป็นสับเซตของ B โอเคไหม นี่คือการดูสับเซตนะคะ ทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึงว่า สับเซตนะคะ จะต้องเป็นเซต สับเซตจะต้องเป็นเซตอย่าง A เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเซต เพราะว่าเวลาเราดูอะ เราดูตัวข้างในของเซตนะ สับเซตจะต้องเป็นเซต สมบัติพื้นฐานเบื้องต้น ได้แก่อันที่หนึ่ง โอ้โห มีเสียงนกด้วยนะคะ เรียนไปมีเสียงนกไปเนี่ย <laughs> ได้ยินไหม สมบัติของสับเซตข้อที่หนึ่งนะคะ เซตว่าง เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ เราถือว่าเซตว่างเนี่ย อยู่ในทุกเซตเลยนะคะ สมาชิกของเซตว่างคือไม่มีสมาชิกใช่ไหมโอเค ถือว่าเป็นสับเซตของทุกเซตเลยค่ะ เรากล่าวว่าเซตว่างเป็นสับเซตของ A นะคะ อันที่สอง เซตทุกเซตเนี่ยเป็นสับเซตของตัวมันเอง อ่า อันนี้แน่นอนเลยว่าตัวมันเซตของตัวมันเองเนี่ยเป็นสับเซตของตัวเอง เออ เซต A เนี่ยก็เป็นสับเซตของเซต A นะคะ อย่างแน่นอน แล้วก็ข้อที่สาม ข้อที่สี่เนี่ย อ่า เดี๋ยวเราค่อยดูก็ได้นะ อย่างข้อที่สามเขาบอกว่า A เป็นสับเซตของ B แล้ว B ก็เป็นสับเซตของ A แล้ว แสดงว่า A กับ B เนี่ยมันเท่ากัน แล้วก็อันที่สี่ A เป็นสับเซตของ B และ B เป็นสับเซตของ C แล้ว A เป็นสับเซตของ C ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย ถ้ามีโจทย์อันไหนได้ใช้เราก็ค่อยดึงมาใช้นะคะ ข้อที่ห้า ถ้า A มีสมาชิก n ตัวแล้วจำนวนสับเซตของ A นะคะจำนวนสับเซตจำนวน ถ้าเราอยากจะทราบจำนวนสับเซตของ A ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ให้เอา สอง ยกกำลัง n โดยที่ n เป็นจำนวนสมาชิกในเซต อย่างเช่น A เนี่ยมีสมาชิก สอง ตัวนะคะจำนวนสับเซตของ A เนี่ยก็มี สองกำลังสอง ก็คือ สี่ ตัว ถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวพี่ให้นักเรียนมาดูที่ problem ที่ ห้า ในหน้าที่ เจ็ด อ่า มาดู problem ห้า เลย แล้วเรามาดูตัวอย่าง เราจะได้เข้าใจคำว่า subset นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจ power set ต่อ อ่ะ พี่ให้เซต A เนี่ยเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม problem ห้าข้อหนึ่งนะ เขาให้หาจำนวนให้หาสับเซตทั้งหมดของ A สับเซตทั้งหมดของ A วิธีการหาสับเซตเนี่ย เอาอย่างนี้ก่อน เอาง่ายๆ พี่แบ่งเป็น พี่แบ่งเป็นสับเซตที่มีจำนวนสมาชิกศูนย์ตัว ก็คือเซตว่างนะคะ ก็คือเซตว่าง ต่อมา เวลาหาสับเซตนะ ก็คือเราเอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ย เอามาเขียนแล้วเราก็ใส่ปีกกาใส่เครื่องหมายเซตครอบ อันนี้คือเซตของหนึ่ง เราเรียกว่าเซตของหนึ่งเนี่ยก็เป็นสับเซตของ A นะคะ แล้วเราก็บอกอีกว่าอ่ะแต่ละตัวใช่ไหมเอาเซตสมาชิกแต่ละตัวมาใส่ปีกกาครอบนะคะ เราบอกว่าเซตของสองเป็นสับเซตของ A เซตของสามเป็นสับเซตของ A อ่ะอันนี้คือสมาชิกหนึ่งตัว พี่ค่อยๆไล่ไปนะ อันนี้ศูนย์ตัวก่อน อันนี้สมาชิกหนึ่งตัว ต่อมาสมาชิกสองตัว คือเราเอาหนึ่งมาคู่กับสองนะคะ แล้วเราใส่ปีกกาครอบ ก็คือเซตของหนึ่ง สองเนี่ยเป็นสับเซตของ A นะ ต่อมาพี่ก็เอาหนึ่ง สามใส่ปีกกาครอบ แล้วพี่ก็เอาสอง สาม อันนี้คือสับเซตของ A ที่มีสมาชิกอ่าสองตัวนะคะจำนวนสมาชิกในเซตสองตัว ต่อมาสับเซตของ A ที่มีจำนวนสมาชิกในเซตสามตัว ก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วใส่ครอบ สาม สอง หนึ่ง อะไรก็มีค่าเท่ากันนะคะ คือเซตเดียวกัน ก็สลับไม่ได้แล้วนะ ก็คือตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้ แล้วก็สี่ตัวมีไหมไม่มีแล้วนะคะ ก็คือมีเท่านี้นะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือสับเซตทั้งหมดของ A นี่คือสับเซตทั้งหมดของ A โอเคไหม ก็คืออย่างที่บอกว่าจำนวนสับเซตเนี่ย ก็คือสองกำลังสามก็คือแปด สังเกตไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดตัวนะคะ ก็คือนี่เลย นี่คือจำนวนสับเซตทั้งหมดของ A เห็นภาพยัง เห็นภาพแล้วนะ ทีนี้ นักเรียนขึ้นมาที่หน้า หน้าหก มาต่อที่ power set กันนิดนึง เราจะได้หา power set กันต่อ power set คือยังไง เซตของ subset ค่ะ power set ก็คือเซตของ subset นะคะ เซตของ subset ทั้งหมดของ A เรียกว่า power set A เราใช้สัญลักษณ์ตัวย่อเป็น P แล้วก็วงเล็บ A อ่า อันนี้คือ power set ของ A อย่างเช่น ถ้าเรามี อันนี้คือ subset ของ A ใช่ไหมคะ นี่คือ subset ของ A ใช่ไหมคะ power set ของ A เนี่ย ง่ายมากๆเลย มันคือเซตของ subset ถูกไหม นี่คือ subset ดังนั้น power set เนี่ย พี่เพียงแค่เติม ปีกกาครอบลงไป เนี่ยค่ะ กลายเป็น power set เรียบร้อยแล้ว สบายมาก power set คือเซตของ subset ไง subset A คือคือไอตัวสีน้ำเงินใช่ไหม power set คือเซตของ subset เติมปีกกาเข้าไป ก็กลายเป็นเซตของ subset ละ เข้าใจไหมคะ นี่คือ power set ของ A นะ แต่ว่าพี่แนะนำว่าเขียนแยกดีกว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวกลัวกลัวงงกลัวงงอ่ะอันนี้คือ สับเซต อันนี้คือ สับเซต คือนี่นะแล้วก็ power set เดี๋ยวพี่เขียนให้อีกรอบก็คือลอกตัวเดิมซ้ำเนี่ยแต่เพียงแต่เราใส่ปีกกาเข้าไป ก็มีเซตว่างนะคะมีเซตของหนึ่งเซตของสองเซตของสาม เซตของหนึ่ง สอง เซตของหนึ่ง สาม เซตของสอง สามเซตของหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วเราก็ใส่ปีกา นี่คือ power set ของ A เนาะอันนี้นะคะก็จดลงไปในข้อที่หนึ่งต่อเลยนะของข้อที่หนึ่งใน problem ที่ห้านี่ก็จดตรงนี้ต่อลงไปนะทีนี้ก็มาดูที่สมบัติของ power set สมบัติของ power set นะคะข้อแรกก็คือเซตว่างเนี่ย เป็นสมาชิกของทุก power set เลย เซตว่างเป็นสมาชิกของทุก power set เลย ก็เพราะว่าเซตว่างมันเป็น subset ของทุกเซตใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเซตว่างก็คือเป็นสมาชิกของทุก power set เลย ข้อที่สองก็คือ A เนี่ยเป็นสมาชิกของ power set A เห็นไหมว่านี่คือ A นะคะนี่คือ A ก็คือ A เนี่ยอยู่ใน power set A นะคะเสมอเลย A เป็นสมาชิกของ power set ของ power set A แล้วก็อันที่สาม power set A ไม่เท่ากับเซตว่าง นะคะมันไม่มีทางที่เท่ากับเซตว่างนะแล้วก็อันที่สี่ ก็คือถ้าเกิดว่า A เนี่ยเรามีสมาชิก n ตัว ถ้า A เราเซต A เรามีสมาชิก n ตัว เราก็จะได้ว่า power set ของ A เนี่ย มีสมาชิกเท่าไหร่คะ สองกำลัง n ตัว สองกำลัง n ตัวเหมือนกันเลยนี่ก็สองกำลัง n นะคะก็คือจำนวนสมาชิกเนี่ยอย่างอันเนี้ย A เรามีสมาชิกสามตัว power set ของเราก็คือมีสมาชิกสองกำลังสามก็คือมีสมาชิกแปดตัวโอเคไหม นะทีนี้มันมีบางทีอะค่ะมันมี power set ซ้อน power set นะคะ power set ซ้อนแบบนี้ค่ะ พี่พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอโจทย์ถ้าเราอยากจะทราบจำนวนสมาชิกนะก็คือสัญลักษณ์อย่างนี้อันนี้คือจำนวนสมาชิกของ power set ของ power set A นะคะเป็นสองแล้วก็ยกกำลังสองกำลัง n นะสองเนี่ยเบิ้ลตามจำนวน p เลย อ่าอันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเจอโจทย์กัน โอเคเรามาต่อโจทย์กัน problem ที่ห้า ในข้อที่สองที่สองนะคะเขาให้หาจำหา subset ทั้งหมดของลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนข้อที่หนึ่งเลยนะง่ายมากๆนักเรียนก็ ทำเองเลยนะคะอันนี้ นะแล้วก็ทำเองแล้วก็ดูเฉลย คือมันเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำ นะ ก็มี ลบหนึ่งศูนย์ อ่า ลบหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้าย ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ก็มีทั้งหมดแปดตัวนะ ข้อที่สาม ให้หาสับเซตทั้งหมดของเซตของหนึ่งค่ะ สับเซตทั้งหมดของเซตของหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย เราก็เริ่มจากจำนวน ที่มีจำนวนสมาชิกศูนย์ตัวก่อนนะคะ สับเซตที่มีจำนวนสมาชิกศูนย์ตัว ก็คือเซตว่าง อันดับแรกเริ่มง่ายๆที่สุด เพราะว่ามันเป็นสับเซตของทุกเซตอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใครอีก แล้วก็เอาสมาชิกเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยค่ะ เอามาใส่ แล้วก็ใส่เซตครอบ หลักการคือเราเอาสมาชิกมาแล้วเราใส่เซตครอบนะคะ ก็คือแค่นี้เลย นะ มีสองตัวเท่านั้น สบายๆ ข้อที่สี่ เซตว่างค่ะ เซตว่าง ให้หาสับเซตทั้งหมดของเซตว่าง ก็มีอยู่ตัวเดียวก็คือเซตว่างตัวเดียวนะคะ มันไม่มีสมาชิกใดๆ เซตว่างตัวเดียวเลย ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าเป็น เซตของเซตว่าง แล้วก็เซตของหนึ่ง อ่ะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ ก็เริ่มจาก สับเซตที่ ง่ายที่สุดนะคะ เซตว่าง แล้วก็ต่อด้วย เราก็จับสมาชิกแต่ละตัวเซตว่าง ตอนนี้เซตว่างทำหน้าที่เป็นสมาชิกอยู่นะ แล้วเราก็ใส่เซตครอบแบบนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสมาชิกอีกตัวหนึ่งคือเซตของหนึ่ง แล้วเราก็ใส่เซตครอบ โอเคไหม แล้วก็ เอา อันนี้คือหนึ่งตัว นี่คือหนึ่งตัว แล้วเราก็จับคู่สองตัวก็คือเซตว่างกับเซตของหนึ่ง แล้วเราก็ใส่เซตครอบ นะคะ อันนี้คือสับเซตทั้งหมด ทันนะทันนะ